สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สะเทือนวงการส่อง 5 คู่รัก คนบันเทิงกับข่าวลือส่อรักร้าว รับเดือนเมษาร้อน เจเจตริน ปิ่นเกตมณี เริ่มที่คู่สามีภรรยาเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่ก่อนหน้านี้โดนโยงข่าวเมาส์สะเทือนขาเตียง ครั้งใหญ่ว่าอาจจะเป็นคู่รักนักร้องยุค 90 เซ็นใบหย่ากับภรรยาแล้ว งานนี้ทำเอาขาเผือกสงสัยและถามไถ่เรื่องราวกันจำนวนมากกลายเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่แฟนๆบางส่วนก็ไม่อยากให้ข่าวลือดังกล่าวเป็นจริง เนื่องจากเสียดายความรักของทั้งสอง ที่ครองรักกันมายาวนานกว่า 28 ปี มีครอบครัวสุดอบอุ่น ซึ่งที่ผ่านมาเจปิ่นก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ใดๆ แม้จะโดนลือโดนขุดคุ้ย ประเด็นดราม่ารายวันก็ตาม หนิงปณิตาจินจริน ต่อกันที่คู่รักลูกหนึ่ง หนิงปณิตาและจินจริน ที่โดนเมาส์นางร้ายหน้าเหวี่ยง รักร้าว ขนเสื้อผ้าออกจากบ้านสามี ซึ่งที่ผ่านมาสาวหนิงไม่ได้ออกมาชี้แจงข่าวเมาส์ดังกล่าว แต่บอกครอบครัวมีปัญหาจริงกำลังปรับจูน แต่ไม่นานเธอก็ลงข้อความสุดเศร้าใน IG ยิ่งทำให้แฟนๆสงสัยยกใหญ่ ขณะที่หนุ่มจินแม้ไม่มีความเคลื่อนไหว แต่ก็ถูกชาวเน็ตจับตามองหนักมาก โยงข่าวพาสาวไปเที่ยวฮ่องกง จนกลายเป็นประเด็นร้อนอยู่หลายวัน จนสาวหนิงต้องออกมาชี้แจงแทนภาพสามีควงสาวในสนามบิน เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น และหลังจากโดนลือข่าวคราวเลิกรามานานหลายสัปดาห์ ล่าสุดสาวหนิงได้เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ บอกขอเวลาอีก 2-3 วัน ตอนนี้หมดเวลาอ่อนแอแล้ว เพราะเรื่องนี้เก็บมาเป็นปีๆแมทภีรนีย์สงกรานต์เตชะณรงค์ตามมาติดๆกับคู่รักที่โดนโยงข่าวลือเลิกราอยู่ตลอดสำหรับคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ล่าสุดโดนจับตารักสั่นคลอนหลายคนสงสัยทำไมสาวแมทถึงไม่ไปหาสงกรานต์ในวันเกิด แต่กลับมีภาพเธอและก๊วนเพื่อนไปดูไฮโซโพกประพันธ์วงศ์พรประภาร้องเพลง นอกจากนี้หลายเพจยังอ้างว่ามีตาดีแอบเห็นสงกรานต์ควงดาราสาวอักษรย่อมอที่ไม่ใช่แมทไปกินน้ำเต้าหู้ด้วยกัน ต่อมาผู้จัดการของแมทต้องออกมาเผยว่าหากแมทพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาแถลงเอง ยิ่งทำให้คนสงสัยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีสะดุดแล้วหรือไม่ แต่ล่าสุดรายการ A Pop Today ไม่ปล่อยให้ขาเผือกสงสัยนาน ได้ต่อสายตรงหาปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์พ่อของหนุ่มสงกรานต์ซึ่งปู่ก็เผยความสัมพันธ์ทั้งสองยังปกติโดยบอกว่าแมทเพิ่งมาเพิ่งออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เอง มันก็มาปกติ มันก็งอนกันไปงอนกันมา ปู่มีหน้าที่รักเอ็นดูลูกหลานทุกคน มันทะเลาะก็บอกให้ดีกันแค่นี้ งอนก็บอกให้เลิกงอน ผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไรก็มีงอนกันไปงอนกันมา ปู่อายุเยอะแล้ว ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้ แล้วมันมีอะไรก็เตือนเตือน โตแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กๆ โตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ตงตงกฤษกรเบสรัตวนี ในส่วนของคู่รักหวานเบอร์แรงอย่างตงตงกฤษกรและเบสรัตวนี ก็เจอข่าวเลิกราสะเทือนวงการเหมือนกัน เมื่อมีคนจับสังเกตว่าทั้งสองไร้รูปคู่มานานแถมฝ่ายหญิงยังลบรูปคู่และ unfollow ฝ่ายชายด้วย ก่อนที่ต่อมาสาวเบสจะออกมาประกาศชัด ลงภาพเล่นน้ำสงกรานต์พร้อมแคปชั่นประกาศโสดมาก ขณะที่สมรักคำสิงห์พ่อของสาวเบสก็ออกมาฟาดตรงๆชุดใหญ่ ทั้งเรื่องเจ้าชู้เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่แมนจนกลายเป็นที่สนใจในโซเชียล ส่วนหนุ่มตรงๆก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ มีเพียงคนใกล้ชิด เผยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขอรอทุกอย่างจากทางต้นสังกัดก่อน ซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้ตรงและเบสจะออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ให้แฟนๆ ได้ทราบอดใจรอกันอีกนิด ก๊อตจิรายุโบเบญจวรรณด้านคู่รักมาราธอนก๊อตจิรายุและโบเบญจวรรณก็เป็นอีกคู่ที่โดนข่าวซุบซิบ คู่รักดาราเลิกกัน เนื่องจากหลายคนสังเกตว่าฝ่ายหญิงลบรูปคู่ เกลี้ยงไอจีส่วนหนุ่มก๊อตก็ลงรูปตัวเองและเขียนข้อความบอกลาโซเชียลชั่วคราว ยิ่งทำให้ขาเผือกสงสัยหนักมากว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองอยู่ในสถานะไหนกันแน่ จะเลิกหรือแค่งอน ขณะที่บางส่วนก็หวังให้ข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง เพราะมองว่าหนุ่มก๊อตและสาวโบเป็นคู่ที่น่ารักมาก มักมีโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นอยู่ตลอด ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ